บ้านสวนฟาร์มรัก(ตาจร)ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาแนะนำว่าที่สวนปลูกเพาะเมล็ดกันยังไงนะคะ ก่อนอื่นจะแนะนำวัสดุปลูกก่อนนะคะ ที่สวนนะคะจะใช้ถุงคาร์บอนเนี่ยค่ะ ยอมรับนะคะว่าเปลืองแต่ว่า ในผลระยะยาวคือพอ เราใส่ไปนะคะ นี่นะคะแล้วก็จะพับอย่างนี้ค่ะ จะพับถุงแบบนี้ และนี่ค่ะคือพีทมอสนะคะ ที่สวนจะไม่ได้ผสมเองค่ะ เพราะว่ามันเสียเวลา เราก็จะเลือก พีทมอสที่มาจาก มียี่ห้อจากออสเตรเลียจากต่างประเทศค่ะ แล้วก็มาใส่ถุงนี้นะคะ ถาดหนึ่งจะมีอยู่110ถุงค่ะ ที่เพาะอย่างนี้จะเลือกต้นที่มีรากค่อนข้างอ่อนแอ บอบช้ำได้ง่าย หรือที่มีราคาสูงนะคะ อย่างเช่นพวกผักสลัดค่ะ